สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังค์พารวยนะคะ วันนี้พา FC นะคะ เดินทางมาหาคุณพ่อสปอร์ตนะคะ เพราะว่า FC บอกว่าตัวเลขของคุณพ่อว่าเขาว่าเป็นหยังแต่ว่าอยากให้เจ๊ตังตามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ FC
ถ้าอยู่ไปบักนึงเนาะ
มาแล้วค่ะ FC คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไปตามหากัน
ตั้งกล้องก่อน โอ้คือเย็นแถมมื้อนี่
นี่
พัดลมเปิดพัดลม
ก็นี่นั่งอยู่นี่ก็ฝนตก
นั่งอยู่นี่ก็เย็นได้นี่
ห้ามเมื่อวานนี่
เนาะ
เย็นมันเย็นอยู่เย็นน่ะ
อากาศดีดี
อากาศมันเย็นดีย่ำขึ้นกับสามที่ทุ่มยังกับแม่นอนเล่นอยู่นี่แหละกับตา
อากาศดีมาก จ้า
เมื่อวานให้ฝนตกนะแม่เนาะฝนตกแห้งเย็น
แม่นอยู่
ฝนตกเมื่อคืนนี่เลยเขาในเฮียนก็
เมื่อวานฝนตกแห้งแห้ง
ก็ต้องลบซะก่อนฝนตกเนาะ
เลยเอาสาดพื้นนี่ บกเตียงไว้
จ้าอ่ะเขามาแล้วก็ไลค์ก็แชร์เด้อพี่น้องผู้ใดให้มาตามคุณพ่อสปอร์ต
อืม
เป็นยังไงพ่อโอ้คักบ่
โอ้ยเลขมาเมื่อสุโตบ่ถือเลยนี่เนาะ
ฮะ
เลขมาหมดทั้งนั่นบ่ถือกันได้เงินแท้
เลขมันมาเนาะ
เออ
แต่ว่าเฮาผัดบ่ถึกนี่นะ
มันสับวาง
ค่ะ แม่นเอาสามสองอันสามหากับสามสองมาจับเลขใส่กัน
เลขอีหลาบอก เลขอีหลาบอกงวดก่อนน่ะแต่อีนางน้อยน่ะ
เอาก็บางหนึงมันก็บอกกัน
มันบอกแค่สามสอง
32แต่ว่ามันมันเป็นเลขซับหน้าซับหลังจังซี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอั่น
เฮาซับบ่ถูก
แม่งเงียดก่อนน่ะมันบอกสามห้าสองถือเบิด มันบอกบัดนี้มันมาบอกอีกงวดนี้สามสองเฮาซื่อๆ
เนาะ อีแม่เว้าอยู่หนูก็บ่ได้ไปจับเป็นประเด็น
งวดนั้นออกของมันตรงเป๊ะเลยสามตัวเลย
อันหนูอัน
พ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะแม่สวัสดีครับ
หนูก็บ่ได้ไปเว้าจับ
สวัสดีคุณพ่อสปอร์ตคุณแม่หวานนะครับ
ใส่ประเด็นเนาะแม่เนาะ เพราะว่าอันงวดนั้นแม่บอกว่าเพิ่นบอกสามอีหยังก็สามหาสองบ่อีหยังก็
เพิ่นบอกสามหาสองงวดนี้เพิ่นบอกห้าสามสองซื่อๆ
เออก็นั่นล่ะ
เพิ่นบ่ได้บอก
แม่เว้าอยู่แต่ว่าเฮาหักบ่ได้เอามาจับใส่นะพี่น้องเพราะว่ามันบอกเพิ่นบอกไปแล้ว เพิ่นก็เลยมาบอกแต่แค่สามสองเนาะแม่เนาะ
เป็นยังไงว่าเห็นก็มาบอกกระตุกเก่าเหยบอก
ครับ เกือบถึงนะครับเนาะ
เดี๋ยวถือมันมาหมด
เอาหาใส่เต็มเต็มๆเลย
เออเฮาตัดไปกัน
เสียดายอยู่ เสียดายอยู่พี่น้องแต่ก็ได้แต่ว่าเสียดายแล้วมันบ่ถือก็คือบ่ถือ
เอาไมเด้อ
เลขออกมาเอามันบอกมันเลขออกเลขอีหลาหน่อยนี่ต้น
อืม
มันก็เลยว่าล่ะบอกละบ่เชื่อบอกเอาอีหลาก็บ่ได้บอกแม่ถูกโดนแล้วเนาะว่าซั่นน่ะ
ฮะ บอกแล้วก็
มันเลยว่าบอกแล้วบ่เชื่อเนาะ
บอกว่าเชื่อว่าซั่น
ก็มันว่าผีมาบอก
อืม
มันเว้าหั่นน่ะมันก็เว้าไปผู้เดียวมันล่ะเลขออกแล้วน่ะแต่ว่ามันบอกก่อนอีหลีล่ะบ่ได้ซื้อน้ำหลานจักบาทดอก
อ๋อ บ่
ซื้อเลขพ่อใหญ่ก็ได้อยู่ก็ได้
เออ จักสิว่าจะไดเนาะแม่เนาะ
หกสามคือแม่นอีหยังกันล่ะตาเพิ่นถือนั่นงวดมันบอกกันสามอัน
มัน
มันก็บอกถือเลขล่างพร้อมเด้ล่ะ มันทางบอกห้าอันบอกสามห้าสองมันออกสามสอง
ค่ะ
<laughs> เลขล่างพอตาเพิ่นถืออัน อัน
เสียดาย
หกสามนี่
ค่ะ
ได้อยู่แม่อันร้านบอกก็ถืออยู่ตาก็นั้นก็ว่า
อืม งวดเมื่อกี้ก็ถือว่าหลุดเด้อพี่น้องเนาะพ่อเนาะ
อืม
ลดก็ลดแต้มเดียว
มาหมด มาหมดอยู่แต่ว่าหลุด
เอาขาลงแน่พ่อใหญ่เอ้ย
ครับ ผมยังกับพ่อนั่งสบายสบายเลยครับ
เพราะเป็นหยังค่ะได้ นั่งสบายเฮานี่ล่ะเอาโลดนั่งสบาย
มาหมดก็หลุด
อืม
เออ
เดี๋ยวก็เพิ่นฝันเราไป
บ่เป็นแต่หลุดจักหน่อยก็หลุดเนาะ
ห้าสามกับแต้มเดียว
อืม
เออ
มันแต้มเดียวอะไร FC เป็นกายอยากแก่โตนะ ไปหาคุณพ่อสปอร์ตเด้อกับแม่หวานนะครับเพิ่นก็บอกแบบนี้
มันเลขกันเลขมันบ่หลายตัว
ผมก็เลยเดินทางมาครับ
จ้ะ
มันมันผู้เขาซื้อเขาก็จักซื้อนำอยู่มันบ่แม่นเลยกันล็อกหนึ่งเก้าคู่ล็อกหนึ่งเก้าคู่อันนี้เลขเฮาฝันเอามันมีแค่สองตัว
เนาะแม่เนาะ
แม่นมันก็
เพราะว่าแม่เว้าก็ถูกเด้ เพราะว่ามันบ่หลายบ่ได้ให้หลาย
อันเราก็เพิ่นอยู่ว่าบ่ได้ยินเสียงอะมาเป็นนั่น52ซะนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นเลยบอกยายว่าอย่าดึงเลข <laughs> ก็เลยเศร้าเว้าเพิ่นสิมาคันเพิ่นฝันแล้วคันเฮาตีให้เพิ่นสิว่า
ครับ
อย่ามาดึงเขามาอย่าซาวเขามาหลายๆเพิ่นสิว่าให้จังซี่
ย่านมันหลายเนาะพ่อเนาะ
อืมบ่อยากให้มันหลายตัวนะ
ก็ก็บ่อยาก
แต่ว่า
ซื้อตัวเดียวแขนโลด
ครับ
จริง ๆอะสามหาเนาะ FC ว่าไปตามในเจตังว่าซั่นเขาบอกมาแต่มื้อหนูมาพุ่นล่ะมาเห็นแม่พุ่นล่ะหนูก็เลยว่าอ้าวพอดีแม่ไปธุระก็อ้าวบ่เป็นหยังดอกเนาะพอดีเทื่อบางเทื่อเฮาก็กำลังอกหักอยู่สินะ
อันยายว่าสิบ่เว้ามันก็อดบ่ได้เนาะคันมาหากันแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ
เอาโลดเลขโลดนั่นคันค่ายายลง
เออ เออ
ครับ
ตัวใดก็ขั้นนั้นมื้อนั้น
อันมันเจ็ดสองสามสี่ซื้อหางมันนั่น
ให้ซื้อ
ซื้อ
อืม
ตัวใดแม่
สามสี่สามสี่
อื
ครับ
ตัวเดียว
ม
ให้ซื้อสามสี่
ซื้อสามสี่
ครับ
เลขสามตัวกันได้ซื้อซื้อห้าสามสี่
งวดนี้บ่แม่
จ้ะ
โอ้ยแม่เพิ่นให้โชคงวดนี้
ได้สิ ซื้อตัวเดียวนี่แหละคนโลนฉันว่าให้กันฟังแล้ว
อ๋อ
ครับ
กะพี่น้องทุกคนก็ให้มีสุขมีลาภนำกัน
ครับ
ให้ได้น้ำกันนั่นแหละยายคิดยายเว้ากับตาแล้วว่า
ค่ะ
ตาบ่ต้องซื้อเลขเด้องวดนี้สิซื้อเอง
ให้พักบ่
สิซื้อเอง เพราะว่ายายฝันซ้อนกันสามคืนแล้ว
อ๋อ แน่อีแม่ฝันตั้งแต่ต่อหางเลขบ่แม่
เอาเราความฝันให้ฟังเนี่ย
เมื่อคืนนี่ยายฝันว่าขี่แม่บ้านเก่าไปหาแม่
ครับ
ค่ะ
แม่อยู่บ้านเก่าแม่อยู่อุดรอยู่บ้านน้องหลอด
อืม
อันก็เลยมีว่ามีขี้กระโมยหลายบ้านนี่มันเป็นเด็กหน่อยดื้อหลายเด้อซั่น
ค่ะ
เอื้อยเลยว่ามึงมีรถให้มึงเอารถขึ้นเทิงเฮียนเด้อว่าซั่น
อืม
นี่แล้วก็ขี่มาคันนี่ว่าซั่นมัน
ค่ะ
ยายอุ้มมาเลยยายหิวทั้งขางขึ้นคือจักรยานขึ้นเทิงเฮียนเลย เลยขึ้นจอดไปทั้งเฮียนน้ำยายแม่เลยว่าเอาไว้นี่เอาไว้นี่จอดไว้นี่อย่าไปเคียงทางว่าซั่น
อืม อืม
ก็เลยจอดไว้เอื้อยเลยว่าเออหั่นล่ะมึงเอาขึ้นแตะเฮียนพุ่นว่าซั่น
ค่ะ
บ้านนี้ยายก็เลยสิไปธุระเอารถลงมาเองอีก
อืม
แม่เลยว่ามึงสิไปหยังสิไปอันธุระก่อนกลับมาก็สิเอาขึ้นไว้คือเก่าหั่นล่ะว่าซั่น
ค่ะแม่
เลยเอาลงมา เอาลงมาสิขี่ไป อีหลานี่ก็เลยว่า แม่ให้ไปน้ำแน่ว่าซั่นอีหลาน้อย
น้องใบเตยบ่
แม่น
ค่ะ
อันนี้แม่สิไปนี่สิไปน้ำนี่บอกว่าซั่นฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้
อืม อันนี้ฟันล่าสุด
ให้ไปน้ำแน่แม่ว่าซั่นก็เลยเอ็นว่าเลยจอดยันแล้วก็เลยจอดให้หลานหลานก็เลยขึ้นน้ำก้นก็เลยไปก็ขี่มันนั่นล่ะขี่ล้อลองไป
ค่ะ
ไปแล้วก็เลยลบกลับมายายแล้วว่ามึงละบาทเนี่ยกูที่เอามึงบาทเนี่ยยายหูเมียขึ้นมา
ค่ะแม่
กูหูมึงแล้วกูขี่คักแน่กูจี้ได้พร้อม
อืม
กูจี้ได้คักแน่หลายซาบาทนี่รถคันนี่ว่า
ค่ะ
มึงคักคักกูขี่มึงมาขึ้นเอาขึ้นตั้งเกียนกับกูเอามึงขึ้นมาสั่นดอก
<laughs> รถคันนี้แล้ววะติ
ยายก็ มันนั่นแหละแต่เบิ่งมันสิหายโศกบาด
อ๋อ
แต่ว่าคันคันเกี่ยวคันใดคันเกี่ยวคันใดอยากออกโลดได้จื่อเดะ
หายโศก ทุกเตียยายจื้อบ่ได้
รถ มอไซค์ 3 4 คันอยู่นี่คันเกี่ยวคันใดอยากออกคันนั้นโลด
คันฝันแน่นี่มันสิเป็นพ
ถ้าฝันเกี่ยวอะครับ
ฝันเกี่ยวออกโลด
ัง
อืม
ถ้าฝันเกี่ยวคันใดสิออก
ๆเมื่อคืนนี่จื้อ
อันนี้
คันนั้น
ได้คักแน่
แม่หวานเป็นคนฝัน
เออเพิ่นฝันว่าแต่เพิ่น
ฝันเมื่อ
ครับ
ฝันสามคืนซ้อนแล้ว
ฝันเกี่ยวรถแม่นโลด
ครับ แต่เอ่อพอสปอร์ตไปฝัน
เมื่อคืนนี่อีก
ฝันอยู่มันแฮ่งบ่เป็นเรื่องเป็นราวดอก
ตาเพิ่นนะเพิ่นฝันบ่เป็น
ครับ
ธรรมดาคันฝันเลขนี่มันมันสิฝันยามเช้าหูเมียโลด
เรื่อง
มันสิชัดเจนนั่นบ่
มันมันสิมันสิชัด อัน
ครับ
อันนี้
นี้ฝันฝันแต่เนิ่นๆแล้ววันนี้จื่อก็บ่ได้มัน
อืม
ยายสิบ่ซื้อเลขหลายตัวดอกเดียวนี่
อันอันนั้นสิบ่สนใจดอก
ครับ
แต่สิบ่ให้พ่อซื้อนำสิซื้อแต่เลขรถนี่พ่อ
อืม
จบเลยสิซื้อเท่านี้กันเลขสามตัวสิซื้อห้าสามสี่
หาสามสี่
แม่น
ครับ
ซื้อเอา
เอาเลขรถบ่แม่ เพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
เอาเลขรถ แม่น
เพราะว่าหากรรถกะผ้าลงกะคันนี้บ่
คันนี้ล่ะ
ท่านนี่ล่ะ
โอ
ยาย้ ก็ยายสิเอาหานี่หรือมันสิเป็นหกยายสิเอาหาหรือหกเพราะว่ามันขึ้นทางเฮียนเด้
อ๋อ มันอาจจะขึ้นแต้มสิบ่
หิวขึ้นเด้เออหิวมันขึ้น
ค่ะ
ยายเลยว่ามึงมึงมีรถมึงเอารถมึงขึ้นทางเฮียนเด้อเอาไปรักษาไว้ เขาจังสิบ่รัก
บ่เอาบ้านเลขที่นำบ่ ขึ้นเฮือน
บ่แม่นเฮียนหลังนี้เด้เฮียนแม่อยู่บ้านผุนบ้านเลขที่เจ็ดสาม
เอาบ่ โอ้ อืม
ขึ้นเฮียนแม่อยู่บ้านหลังใหม่เลย เอาขึ้นไปเองเลย
ว้าย
เจ็ดสามบ่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แม่หลังนั้นเจ็ดสาม
เขียนไว้นะให้ FC นำพอยพร้อมบ้าน
สาม
เฮียนหลัง
เลขที่
ตัว
นั้นเจ็ดสาม
สามตัวนี่
สามโตวตัวใดแม่
บ่มีมีเจ็ด
ห้าสาม
73
สามคนโล้นเลยบ้านเลข
สี่
อ๋อบ้านเลขที่เจ็ดสามแต่ว่าเลขที่แม่สิให้ซื้อนะคือทะเบียนรถอีหยังแม่
ที่แม่ แม่นบ้านเลขที่ที่เอารถขึ้น ทะเบียนรถน่ะมันมันมันสามสี่
ห้าสามสี่บ่แม่
บอเดอร์หานั่นยายตั้งเสาใส่เด้สิซื้อเลขรถนั่น
ทะเบียนรถมีจักโต
ทะเบียนมัน
เอ็มเจ็ดสองสามสี่
7
เจ็ดสองสามสี่เขียนเจ็ด
อืม
แม่น
แต่แต่ว่าแต่ว่า
สองสามสี่วงเล็บไว้ข้างล่างซะก่อน
อันอันนี้เพิ่นมัก เพิ่นตัดซื้อต่างหากดอกเพิ่น
ครับ
อันอันอันเจ้า
เพิ่นตัวเพิ่นสิซื้อ
บ่เจ็ดเจ็ดสองสามสี่อันเลขนะไว้ข้างบนเออนะวงเล็บไว้
หาใส่หาสามสี่ซื่อๆ
เพราะว่าให้เขาหู
นี่อัน ยายฝันเกี่ยวเพิ่นสามคืนแล้วเด้อบ่คืนก็ฝันก็เลยว่ามึงละวะกูสินำมึงว่าซั่น
มัน มันก็ มันก็อยู่ในทะเบียนรถคือเก่าเจ็ดสามมันบ้านเลขที่เนาะ
จื้อได้คักแน่เมื่อคืน
เออ
เออ
นี่เลข
วงเล็บ
แม่นอีหลี
รถ
ไว้
แล้วเนาะอยู่ใน อยู่ในนี่คือเก่าเนาะ
อืม
ครับ
เออเฮ็ดวงเล็บไว้เนี่ย
ทะเบียนรถ
เพราะว่าเธอไผอยากหมุนเอาก็แล้วแต่เขา
ยายจื้อได้คักคักเอาลงมาจอดกันได้เอามือลูบเบิ่งอยู่แล้วเอามือลูบโอ้ยมึงล้ม
อืม
แม่หวานบอกที่แรกสามตัวว่าจังไดก็ครับห้า
มึง ห้ายายสิซื้อห้าสามสี่
ห้าสามสี่เนาะ
อ๋อ อันนี้
แมน
ครับเนาะ
คือความชอบส่วนตัวเพิ่น
แล้วก็สามสี่สี่สามกับห้า
ครับ
เพิ่นเสีย
สามยายก็สิซื้อเด้อสามห้าสาม
โอ้แก้มือเนาะครับ ตัวนี้เนาะ
แมนเด็กตัวนี้
ครับ
เพราะถือว่า
อ๋อ
เอ้ามันก็เลข
ก็ยายอยู่
มันก็เลขตัวเก่าเฮาตัวซั่นว่าซั่นเนาะ
ครับ
แม่นตาม
ก็ยายสิซื้อ
เด็กตัวเก้าพ่อ
เอา
สามห้าห้าสาม
พ่อสปอร์ต
ตามอันเก่าอันเด้มันเคยออกคืองวดก่อนบ่หันบ่
เนี่ย แมน
เออ
ล่ะที่มาหาพ่อแหม
เออ
เห็นบ่
แม่น
งวดก่อนที่หนูมาถ่ายคลิปแรกมันนำมาออกงวดที่สองเลย
มันยัน มันย้ายยกรถขึ้นเทิงเด้ฮะมันขึ้นน่ะนะยายเลยสิซื้อห้าสามนะ
อื ม
ห้าสามห้าสี่นี่บ้านเลขที่ได้นี่สี่ห้านี่
หาสามหาสี่
เออสิสิซื้อ
บ้านเลขที่ก็ 45เด้
หาสี่
ที่สี่ห้าแต่ว่ารถนั่นจื้อเพิ่นได้ค่ะค่ะอันเอาลงมาแล้วสิขี่ไปค่ำอยู่รูปคางล่มลงนี่ละเออ
ออยู่นี่
สามสี่เอาอยู่บ่นี่
มันก็บ่บาดหลายดอกละว่าซั่น
สามสี่ก็ตัดเอาสิ
ตัดเอาเลย ตัดเอาโลดเออนั่นแหละสามสี่เสียหันละเจ้าก็วงไว้แต่หาสามสี่ให้ FC เพราะว่า
นั่นล่ะยายสิซื้อสามสี่นั่นล่ะเออ
ตัดให้ FC เบิ่งซื่อๆไผมักตัวใดก็ซื้อเอา
ครับ
ตัดเอา
เนาะแม่
เลขเฮามันมีแค่สองตัวนั่นล่ะ
เออแต่แม่นี่เรา
ให้ซื้อสี่อะห้า
บ่ได้หลายตัวเนาะครับเนาะ
เน้นตัวนี้
แม่น
แม่เน้นหาสามกับหาสี่บ่
มาแล้วแม่สิซื้อสามสี่นี่เด้อเลขรถเฮา
โอ้สามสี่
อันมื้อนั้นสิล่วงไว้ซื่อๆ
โอ้อันนี้คือวงกลม อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
แต่ว่าห้าสามสี่นี่ยายสิเอาใส่ว่าเอารถขึ้นเทิงเฮียนสิเฮียนมันก็หอหาหอ
อย่ามาใกล้เออ
อืม
อย่ามาใกล้ถอย
ค่ะ
ถอย ห้ามฝันบ่คิว
สามสอง
สามสองไม่บอกสามห้าสองเนาะ
แค่แม่นนั่นเฮาเอาของอีหลามาใส่เฮาก็สิได้ตูดอยู่เนาะ
ใช่ไหม
ครับแม่นอยู่ครับ
ได้ตูดตูดก็สองร้อยนี่ก็มีแฮงอยู่เด้เนาะหมื่นหกเนาะ
เสีย แต่ว่ากะ มีมีมีแต่เว้าว่าอั่นหากรเพิ่นบอกสามห้าสองเนาะเฮาบ่ได้มาเว้าไว้เจาะไว้
แม่นที่ก่อนเพิ่นบอกสามห้าสองมันละมาออกของแกตรงๆเลยเที่ยวนี้
เฮาบ่ได้เจาะใส่ในประเด็น ค่ะ อ่ะ น้องใบเตยเลขจะออกตัวไหนลูกวันนี้อ่ะบอกสิ
สามสองค่ะ
เอาอีกแล
เออจะบอกตัวเก่าได้ไหมล่ะ
สามสองตัวเก้า
้วตัว
โอ้
อีก มันออก
เดิมอ่ะ
ย
แล้วลูกไม่ต้องบอกเลยอืม
มันออกแล้วจะมาออกสามสองกันเลย
มันจะออกไหมหลังวันนี้น่ะ
อืม
ไปขอมาจากไส
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
บ่รู้ดอกคันบ่ทันได้ไปหานางหน้านางหลัง
นอ
ไปหานางเอา
แม่เพิ่นบ่ทันนั่น
ไปนั่งเอาเลยลูกเด้อไปนั่งไปจุดธูปขอเพิ่นเด้อแล้วเพิ่นบอกจะได้เงินซื้อขนมเด้
สี่
อันวันนั้นมันนั่นแม่นเพิ่นฝันนั่นแล้วลุกขึ้นมามาบอกแม่บ่
ฮะ
แล้วย่าถามเพิ่นนะเพิ่น
ถ้าแม่นฝันมีฝันอยู่บ่เด็กหน่อยนี่
เพิ่นฝันอยู่เด้
เอาบ่
อันเที่ยเพิ่นบอกเที่ยเพิ่นบอกเฮาหาอัน
ไปไปไป
อ๋อ
น่ะบอกสามหาสองน่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ก่อน
ค่ะ
เด้
ค่ะ
เพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นมาบอกเลยบัดนี้เที่ยวนี้เพิ่นเลยมาบอกสามสองอันเด้อเที่ยวนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันก็เลยว่าจักฝันอีหยังล่ะว่าซั่นดอกเพิ่นก็เลยว่า
จ้ะ โอ้ ออกเลขเดิมน้องใบเตยสามห้าสองใช่ไหมลูก
สี่สามสอง
ไม่เสีย ฮะ
สี่สามสอง
งวดก่อนโน้นแหม
มันเว้าอยู่มันก็เว้าเลขตัวเก่านั่นล่ะนี่
สี่สามสอง
นี่โอ้ดูบ่นั่น
เนี่ยได้อพี่น้องเอ้ยสี่สามสองในบาทนี่งวดนี่
อ่ะเป็นความฝันของแม่หวานนะครับ
มันจะมาตัวนี้เหรอ มันจะมาไหมล่ะตัวนี้นั่น
อัน ยายจือได้คักคักเมืองว่ะ
มันสวนไปเว้ากันแล้วก็
จือได้รถคักแน่หลายหูเมียขึ้นมาบันนึงอันเอาขึ้นเฮียนก็จือได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาก็เอาเพิ่นขึ้นตั้งเฮียนน่ะก็จือได้ยายเลยว่ามึงมีรถเอาขึ้นตั้งเฮียนเด้อว่าซั่นเฮียนเย่ก็เฮียนอยู่กับเฮียนแม่
ครับ
ค่ะ
อันมึงมีรถมึงเอาขึ้นตั้งเฮียนเด้ออันเขาจังบ่ลักของว่าซั่น
อาจังวรักแม่นวะ
แม่นเขาจังบ่ลักบ้านนี้น้องเอาขึ้นแล้วเออเอาขึ้นไว้ตั้งเฮียนพุ่นแล้ว
อ่า
ไม่
ว่าซั่นมัดเอาขึ้นไว้แล้วบ้านนี้สิไปหยังบุแล้วเอาลงมา อยู่บ้าน
ค่ะ
โอ้โหว่าสิบอก
เก่าบ้านแม่พุ่น
ครับ
ขี่รถคันนี้ละไปรถไปบ้านแม่พุ่น
คนที่ขี่จักรยาน
ทะทะเบียนน่ะ
โอแมนแหละ
เจ็ด
ทะเบียนมันเจ็ด
เจ็ดสองสามสี่บ่ครับ
เจ็ดสองสามสี่รถตรงๆ
คนที่ขี่จักรยานไปหา
อืมครับ
บัดนี้
มวยดิ
ยายก็
จักรยานไปบับโคกใส
ฝันยาวอยู่ยายเลย เอาลงบ้านสิไปธุระอีหลานี่นั่งอยู่ขั้นใดแม่ตัวแม่แม่สิไปหยังแม่สิไปนี่ค่ะเดี๋ยวให้ให้น้องเตยไปน้ำแน่อามาแม่กันสิไปน้ำแม่ว่าซั่นก็ก็ง่ายง่ายๆให้หลานไปน้ำง่ายง่าย
อืมครับ
ค่ะ
ๆก็เลยอันยันรถแล้วก็เลยเอาขาย่างไว้ก็มาแม่มาแม่กันสิไปแล้วหลานก็แล่นมาจากขั้นใดก็มาขึ้นกลรถก็พาไปเลยไปจะขี่ไปใส่ขี่ไปแล้วก็กลับขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาขึ้นตั้งเฮียนอีกอยู่ก็เอามาจอดไว้
อืม
ครับ
ทะเบียนรถเจ็ดสองสามสี่
บัดนี้ก็ เลยหูเมีย อัน
เอาบ้านเลขที่คือบ่เขียนให้เพิ่นเจ็ดสาม
เจ็ดสี่บ่เจ็ดสามครับ
เจ็ดสาม
บ้านเลขที่หลังไปนอนอยู่บ้านบ้านเก่าเจ็ดสามบ้านแม่
อ
เจ็ดืสาม
ม
เจ็ดสาม
อ่ะ
แม่ก็จำมันนั้นได้อยู่เนาะครับเนาะ
จำได้เลยแหละ
เจ็ดสามเด้อพี่น้องบ้านเลขที่เจ็ด
บ้านอยู่ดอนมาเนี่ยนี่ยังจำ
บ้านอยู่
สามนะคะ
ได้อยู่
อุดร
FC
ครับ
อาย้ำเด้อเป็นแนวทางนะคะ
บ้าน
มัน
ท่านผู้ชม
เลขที่
ก็อยู่ในทะเบียนรถนะครับเจ็ดสาม
ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ พศ 2568ค่
มันมันก็อยู่ในทะเบียนรถเฮาหมดเด้
ครับ ครับ
ะ แม่นอยู่ อยู่ในทะเบียนรถนี่แหละ
แน่มันก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ